สีตรงใจสุดเลยเนาะ match กับชุดเลยนะคะ นี่เป็นสี shocking pink นั่นเองนะคะสำหรับ shopping bag นะคะ ที่ลูกค้ากำลังตามหาอยู่นะ อยากได้แบบเป็นหนังแท้นะคะ มีความนิ่มแล้วก็เบานะคะ ลูกพลาดไม่ได้เลยกับรุ่น Graby นะคะ สวยหรูติด glam มากเลยนี่ สวยเก๋ใช้กับยีนก็ได้นะคะ หรือว่าอยากจะสะพายกับเดรสได้หมดเลยเนาะเพราะรุ่นนี้นะคะไม่ใช่แค่สะพายขึ้นไหล่แบบเดียวนะคะ สามารถสะพาย cross body ได้เช่นกันด้วยสำหรับ collection Graby นั่นเองนะคะ ตัวนี้สวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วเนาะตัดขึ้นมา สาม สีพร้อมส่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวนะคะ สีชมพู shocking pink หรือว่าเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนี่ signature ของเราพลาดไม่ได้เลยกับหนังแกะแท้นะคะ ไม่เคลือบและไม่ผสมนะคะ ใช้กันได้ยาวๆเลยนี่ แล้วลายตารางตรงทุกช่องด้วยเนาะเปิดปิดบิดล็อกได้เลยนะจ๊ะสำหรับลูกค้าที่กำลังกำหากระเป๋าที่แบบว่าไม่ต้องมานั่งเปิดข้างในนะคะ ตัวนี้ก็สามารถใส่มือถือได้ด้วยด้านนอกก็ได้นะคะ นี่เปิดปิดบิดล็อกได้เลย แล้วก็มีช่องหลังเสียบมือถือได้เช่นกันนะจ๊ะอ่าหรือว่าจะใส่เป็นพวก iPad ก็ได้เช่นกันค่ะตัวนี้นะคะ ไซส์ของเขานะคะจะอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด นิ้ว หรือว่าประมาณ ยี่สิบแปด เซนนั่นเองอ่ามาพร้อมหนังรองบ่าให้เลย support ไหล่ได้ดีมาก นี่แบบนี้เลย สีดำก็สวยขาวก็ไปงานได้หมดเลยเนาะหรือว่าสีชมพูก็อ่าลูกค้าแบบเบื่อดำแล้วอยากจะได้สีสีบ้างก็แนะนำเลยค่ะ จัดไปค่ะสีชมพูนะคะ shocking pink สวยมาก หนังแกะสีชมพูหายากด้วยนะอ่าตัวนี้นะคะใช้งานง่ายๆ ยังไม่พอเปิดปิดนะคะ ฝาในนะคะ ตัวนี้เป็นแม่เหล็กให้แล้วก็ใส่ของได้จุใส่ของได้เยอะผ้าข้างในใช้สีเดียวกับด้านนอกเลย สวยเก๋แบบนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้แล้ว รองก้นกระเป๋าให้เรียบร้อยนะ ฉะนั้นบอกเลยว่าใส่ของเยอะนะคะ ไม่ต้องกลัวก้นย้วยด้วยอ่ะแบบนี้เบาด้วยน้ำหนักของเขานะอยู่ สองร้อยห้าสิบ กรัมแค่นั้นเอง เบาเหมือนกระเป๋าผ้าเลย แล้วก็จัดโปรลดเยอะมากเช่นกันนะคะ ไซส์แบบนี้ หนังแกะแท้แบบนี้ในราคาเพียง สองพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาท บอกเลยว่าซื้อไปใช้ซื้อไปขายได้หมดเลยเนาะนี่ แล้วบางทีก็มีแจกโค้ดลดให้ไปอีกนะคะ นี่บอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนี่สำหรับหนังแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีดำกันชัดๆบ้างดีกว่าอ่ะเผื่อลูกค้าอยากดูสีดำนี่รูดสะพายแบบ cross body ก็ได้เช่นกันสำหรับลูกค้าที่แบบชอบสะพาย cross body shopping bag ภายในใบเดียวนะคะ คอลเลกชันนี้เป็นอีกคอลเลกชันเลยที่นำเสนอค่ะ สนใจก็ทักแชทได้เลยหรือว่ากดใส่ตะกร้าได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ